เปิด 5 นางเอกเล่นบทเรียบร้อยได้จืดสนิท รายชื่อมีแต่ช่อง 7 ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้กระแสดาราย้ายช่องเนี่ยมาเยอะ ถือได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะจะต่อให้เป็นดาราเปลี่ยนสังกัด แต่พวกเขายังคงทำงานในวงการเหมือนเดิม เราแฟนคลับก็สามารถติดตามผลงานต่างๆกันได้ ซึ่งในครั้งนี้เองนะคะก็ได้มีโอกาสค่ะ ติดต่อไปแล้วก็มีโอกาสได้เห็นโอกาสดีๆที่ชวนแฟนๆไปจับตามองนางเอกซุปตาตัวท็อปเรตติ้งดีที่ยังคงอยู่กับหลากสีเหมือนเดิมค่ะ ไม่ไปไหน แต่ก็ได้มีคนตั้งกระทู้ว่านางเอกคนไหนบ้างที่เล่นบทเรียบร้อยบทใสๆได้จืดสนิท ในงานนี้เนี่ยผลโหวตและรายชื่อนักแสดงกลับมีโพลไปอยู่ที่อันดับหนึ่งคือสาวทิสาค่ะ นักแสดงสาวทิสาขอบอกเลยว่าเธอเป็นตัวท็อปของช่องที่หลายคนชื่นชมและชื่นชอบ รวมถึงชีวิตส่วนตัวการวางตัว แต่ละเรื่องที่ปล่อยออกมาเรตติ้งดีไม่แพ้ใครแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังของช่องหลากสี แต่กลับโดนมองว่าดูจืดไม่มีเสน่ห์ ตัวจริงบุคลิกน้องเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานอยู่แล้ว พอมาสวมบทละครที่ไม่มีลุคเล่นเนี่ยมันก็ดูจืดไปเลย 2 คืออันดับ2เนี่ยคือนาวค่ะ สาวนาวทิสานาฏเป็นนางเอกสาวหน้าไทย ตัวเต็งของช่องหลากสีที่หลายคนเองให้ความสนใจอย่างมาก เธอมีผลงานกับทางวิกหมอชิตแถมแต่ละบทบาทเองล้วนแต่มีบทระดับตำนาน เธอก็ไม่ทำให้ผิดหวังแล้วค่ะ แต่ก็โดนว่าเล่นบทเรียบๆทีไรเนี่ยมันเรียบไปหมดนะ ก็มีบทที่เป็นสีสันถึงจะดึงเสน่ห์ออกได้ 3 คือสาวพีพีพัชยา แฟนละครเผยว่าคนดูเนี่ยไม่ค่อยอินกับบทที่แบบเรียบร้อยเลย อยากให้นางเนี่ยลองเล่นดูร้ายๆบ้าง แบบตาลกัญญา ตอนนั้นเนี่ยช่องวางตาลให้เป็นนางร้ายเลย 4 คือสาวแพรวเชอร์มาวีค่ะ แฟนละครบอกว่าถ้าตอนนี้ล่าสุดแล้วเนี่ยแพรวเองในสัจจะ ชุมโจรแพรวมาเล่นแบบเปลี่ยนเป็นลุคคุณหนูลุคเรียบร้อยไม่เข้ากันเท่าไหร่เลยนะ พร้อมกันนี้เสียงก็แตกออกไปแล้วค่ะ บางคนก็บอกว่าดูเหมาะอยู่นะ แต่เธอเองเนี่ยน่าจะไปแบบแนววินวีนนะ เพราะว่าดูท่าแล้วจะเข้าไปกับแนวนั้น มาอันดับ 5 สาวอ้ำพัชราภา เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วค่ะว่านางเอกซุปตาระดับตัวแม่เนี่ยต้องยกให้อ้ำพัชราภาชัยเชื้อกันเลยค่ะ เธอไม่ได้เซ็นสัญญากับช่องหลากสีนะคะ แบบไม่ได้เซ็นมาสักระยะ ก็รับบทละครเพียงปีละแค่1เรื่องเท่านั้น แม้ว่าสาวอ้ำไม่ได้เซ็นสัญญา แต่ก็ถูกทาบทามให้เป็นพรีเซนเตอร์ของช่อง เรียกได้ว่าเธอเนี่ยคือโลโก้ของช่องหลากสีที่แท้ทรู ไม่มีผลงานเรื่องไหนที่แฟนๆจะพลาด แฟนละครที่โหวตสาวอ้ำก็ไม่ได้ให้เหตุผลในครั้งนี้ค่ะ นี่ก็เป็น 5 อันดับนะคะที่ถูกจัดโผนั่นเองละค่ะ